เวลาที่ดูคลิปของ The Blueberry เนี่ยนะครับเข้าไปดูในช่องเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปเพลงคลิปอะไรต่างๆของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะมีการโปรโมทเพลงทุกคลิปเลยนะครับ จะมีโปรโมทแบบประมาณแบบว่าเออเนี่ย
ฟังเพลงผมเยอะๆด้วยกัน
ฟังเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ
เออใช่
ชื่อเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ
เอาปืนมายิงกูเลย
โปรดติดตามบลูเบอร์รี่แล้วก็ลิขิตอักษรด้วยนะครับ
เอาปืนมายิงกูเลยครับ
ฝากติดตามบลูเบอร์รี่แล้วก็ลิขิตอักษรด้วยนะครับ
ติดตามอัลบั้มนะครับ เพลงอะไรบ้าง
อย่าลืมติดตามผลงานของบลูเบอร์รี่แล้วก็ลิขิตอักษรด้วยนะครับ
สอยท้ายนายตำรวจหมาตัดหน้ารถ
จะมีผลงานใหม่ๆมาเยอะเลย
อย่าลืมเอาปืนมายิงกูเลย เอาปืนมายิงกูเลย
ติดตามบลูเบอร์รี่ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมีเพลงใหม่มาแน่นอนครับผม
สายน้ำแห่งรักภาษาอังกฤษชื่อ River of Love นะครับ unit ใหม่นะกัลยาณิมิตรนะครับ เพลงชื่อเพลงเหี่ยว ก็ลิเธียมไอออน คือบลูเบอร์รี่เป็นค่ายนะครับ เป็นค่าย
มีผลงานใหม่ๆมาเยอะเลย
ซึ่งนั่นแหละครับ ผมเปิดเข้าไปดูใน channel เขาเนี่ย คลิปนี้ก็เนี่ยทาสี นี่ก็เล่นแป้ง นี่ก็ทาสี เข้าไปดูใน ไอ จี ก็บอกว่าเนี่ย on progress นี่ก็บอกว่ากำลังทยอยทำ ซึ่งนั่นแหละครับ มันก็ยังไม่มีเพลงออกมาเลย พี่วุฒิของเราเนี่ยก็เนี่ยเห็นไหมน่าเครียดเลย จนได้ถือกำเนิด จาวุธด่านลอย ปลายเดือนนี้